สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ เดี๋ยวแม่น้องคำแพงจะพา FC ทางช่องมาโทรขอแนวทางหรือว่าตามแนวทางลาวพัฒนาเนาะของพ่อหมอดูเลขเด็ดในคลิปนี้ หลังจากตามแนวทางของพ่อหมอดูเลขเด็ดแล้วเนาะค่ะ แม่น้องคำแพงก็จะมีแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไสว ของอาจารย์เสรี แล้วก็ของแอดมารวยมาเพิ่มเติมให้ FC ทั้งช่องในคลิปนี้นะคะ มี 4 สำนักด้วยกัน ฝาก FC ทั้งช่องกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องคำแพง และคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทั้ง 4 สำนัก 4 อาจารย์ไปด้วยกันนะคะ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของหมอดูเลขเด็ด อาจารย์ไสว แอดมารวย แล้วก็ของอาจารย์เสรีนั่นเองเนาะค่ะ สี่สำนักค่ะ มาค่ะ มาโทรหาพ่อกันเลยจ้า
เออ ไฟมันจะช็อตคน
เดี๋ยวแม่น้องคำแพงจะให้ FC ทั้งช่อง
เอาวันนี้ 6 ตัวเดียว
ลาวค่ะ เด่นบนหรือเปล่า บนล่างหรือเปล่า
บนเด่นล่าง 62 63 64
บนล่างเนาะ
ครับ 62
บนล่าง เด่น 6 ตัวเดียว
แล้วก็ฮานอย
62
2 กับ 3
63 64 จ้าอาจารย์ แล้วสามตัวมีไหมคะ
ไม่มีครับ วันนี้มันอากาศเปลี่ยนแปลงปวดหัวอยู่ก็เลยทำได้แค่นี้
อ๋อค่ะ
ฮานอย 2 กับ 3
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ฮานอย ฮานอยวันนี้ 2 กับ 3
2 27 28 29
27 28 29 จ้า
37 38 39
37 38
เดี๋ยวตัวลาวใหม่นะ ลาวมี 62 63 64 6 ตัวเดียวนะ บนล่างนะ
62 63 64 ค่ะ
ครับ บนล่างครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ วันนี้โค้งสุดท้ายมีรัฐบาลไทยวางแล้วค่ะ FC ว่าจะถามว่ารัฐบาลไทยมีโค้งสุดท้ายไหมว่าซั่นนะ โทรติดต่อพ่อเบอร์นี้นะคะ 098 860 8841 นะคะ อันนี้ลาวพัฒนาของพ่อเนาะ เดี๋ยวฮานอยเอาไว้ลงพร้อมกับของหลายๆ เซียนเลยเนาะค่ะ FC ลาวพัฒนาหมอดูเลขเด็ดงวดที่แล้วนี่ค่ะ งวดวันที่ 28 วิ่ง 5 บนหลุดบ่มาเนาะค่ะ เลขออก 1679 เนาะ บ่เข้าค่ะ งวดนี้ออก โอ้ย เว้ากับผิดหน้าผิดหลังค่ะ FC วิ่งบน 5 วิ่งล่าง 8 หลุดทั้งบนทั้งล่างนะคะ งวดที่แล้วมาค่ะ มาเอางวดนี้เสียดายเนาะ 8558 ไปออกข้างหน้า มี FC หลายๆ คนที่อยู่ทั้งแถวอุบล แถวมุกดาหาร แล้วก็ฝั่งลาวนะคะ เพิ่นได้อยู่ 85 ล่างเนาะ 85 ล่าง ส่วนทางเฮาบ่ได้นะคะ FC ผู้ใดได้ก็ดีใจนำค่ะ นี่ค่ะ งวดนี้หมอดูเลขเด็ดให้มา ลาวพัฒนา วิ่ง 6 บนล่างตัวเดียวนะคะ จับคู่ชุด 2 ตัวบนล่างก็คือ 62 63 64 นั่นเองค่ะเนาะ งวดนี้บ่มีชุด 3 ตัวให้เด้อค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของหมอดูเลขเด็ดนะคะ แคปหน้าจอได้หรือยังคะ ไปเบิ่งของ แม่น้องทำไมจะให้ FC ทั้งช่องมาเบิ่งผลงานของงวดที่แล้วนะคะ ก็คือ บนออก 679 สองตัวบนออก 79 สองตัวล่าง 616 นะคะ มาเบิ่งของอาจารย์เสรี อาจารย์เสรีให้วิ่งรูด 9 เม็ดเดียว 9 มาบนเนาะ นี่ค่ะ 9 มาบนค่ะ นะคะเนาะ อาจารย์เสรีให้ 9 มาบนก็มาตัววิ่งตัวรูด แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ ให้มา 89 กับ 99 ออก 79 นะคะ ส่วนของแอดมารวย ให้วิ่งรูด 0 กับ 1 มาที่ 1 เนาะ นี่ค่ะ มาที่ 1 ค่ะ ก็จับคู่ชุดเน้นเลยวงกลมให้ 06 กับ 16 เลขออก 16 ล่างนะคะ ตรงๆ ค่ะ ของแอดมารวยเนาะ ส่วนของอาจารย์ไสว เลขวิ่งวินติดที่ 1 แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ มาเอางวดนี้กันเลยนะคะ ของอาจารย์เสรี ลาวพัฒนางวดนี้อาจารย์ให้วิ่งรูดบนล่างมา เด่น 3 ตัวเดียวนะคะ ก็คือจับคู่ 63 93 73 92 แล้วก็ 33 นะคะ ของอาจารย์เสรีงวดนี้ค่ะ อาจารย์เสรีงวดนี้ให้มาแค่นี้เนาะ งวดที่แล้ววิ่ง 9 เม็ดเดียวก็แบบนี้ค่ะ มาที่วิ่งรูด 9 จับคู่ให้บ่เข้า งวดนี้วิ่งรูด 3 บนล่าง จับคู่มา 63 93 73 92 33 เนาะ นี่ค่ะ ไปต่อนะคะ เอาแคปหน้าจอเอาก่อนนะคะ แคปหน้าจอเอาของหมอดูเลขเด็ด แล้วก็ของอาจารย์เสรีนะคะ โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ ของแอดมารวยค่ะ งวดนี้ได้มา วิ่งรูดบนล่างเด่น 9 กับ 0 นะคะ ชุด 2 ตัวบนล่างมี 95 05 96 06 92 02 93 กับ 03 เน้นให้ 95 กับ 05 นะคะ ของแอดมารวยเนาะ แล้วก็งวดที่ผ่านมาให้มา 0 กับ 1 ก็มาที่ 1 จับคู่เข้าตัวเน้นวงกลมให้สองคู่ก็คือ 06 กับ 16 มาที่ 16 ล่างตรงๆ งวดนี้วิ่งรูด 9 กับ 0 จับคู่ชุด 2 ตัวบนล่างมี 95 05 92 02 93 03 เน้นวงกลมให้ 95 กับ 05 นะคะ อ่ะ สุดท้ายคลิปนี้ก็มาปิดคลิปด้วยของอาจารย์ไสวนะคะ งวดนี้อาจารย์ไสวเพิ่นว่าเอาเลขวิ่งรูดติด 3 ตัวนี้เนาะ สามตัวนี้บ่มาหนึ่งตัวก็มาสองตัว เพิ่นว่าเอาแบบนี้ก่อนนะคะ เอาแบบนี้แหละเนาะ มันจั่งคือว่าหน่อยคู่แน่เพิ่นว่าเนาะ หรือว่าผู้ใดที่มักวินก็วินไปเด้อค่ะ 67 69 79 นะคะ เอาจับสามตัวนี้มาเล่นด้วยกันก็ได้เด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ ลาวของอาจารย์ไสวงวดนี้เนาะ วิ่งรูดเด่นที่ 6 7 9 เนาะ มีวิ่งรูดตัวดีๆ เด็ดๆ ดีๆ เด็ดๆ ก็เอามาจับใส่ได้ จับใส่ 6 7 9 นี้เนาะ ผู้ใดมักตัวใดก็เอามาจับใส่นี่ค่ะ เพิ่นว่ามันบ่ค่อยพลาดนะคะ เลขวิ่งติด 3 ตัวนี้เนาะ ก็จับคู่มาให้ 78 68 63 65 แล้วก็ 75 95 นะคะ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ไสวนี่ค่ะ เลขติด 3 ตัว วิ่งติด 3 ตัวก็คือ 5 4 1 มาที่ 1 เนาะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเด้อค่ะเนาะ จับคู่ให้บ่เข้า ส่วนงวดนี้วิ่งรูดติด 3 ตัวมาที่ 6 7 9 เนาะ จับคู่ชุด 2 ตัว 78 68 65 75 95 นะคะ เอฟซีทางช่องมาแคปหน้าจอเอาตัวเลขแนวทางของแอดมารวย แล้วก็ของอาจารย์ไสวนะคะ เต็มจอบ่ค่ะ เอฟซี คลิปนี้แม่น้องคำแพงก็ได้แนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ของหมอดูเลขเด็ดของอาจารย์ไสว เพราะแอดมารวยและอาจารย์เสรีมาฝากมาต้อนเอฟซีทางช่องในคลิปนี้สี่สำนักด้วยกันนะคะ คลิปต่อไปแม่น้องคำแพงจะได้ของอาจารย์ใดสำนักใดมากะ ฝากเอฟซีทั้งช่องกดเบิ่งกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกแนวทางนะคะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางรัฐบาลไทย ฮานอย ลาวพัฒนาเนาะ วันนี้มีทั้งสามแนวทางได้ลุ้นกันใจจดใจจ่อเลยนะคะ ทุกแนวทางนะคะ เอฟซี มื้อนี้อ่ะ ปังๆ กันทุกแนวทางทุกท่านทุกคนเด้อ ทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ